คือบอกเลยว่าจะบอกเลยว่าการที่พนักงานเรามีแต่ผู้ชายน่ะมันมีเหตุผลอยู่ อืมเพราะเจ้าของร้านเขาชอบเป็นแนวนี้ <laughs> ตอบเองเลย สวัสดีครับเชิญนะครับอุ้ยลูกค้าลูกค้าก็สวยใจ ตอบเองเลยไม่งั้นเดี๋ยวเขาก็จะหาว่าเราอย่างนั้นอย่างนี้ ทำอะไรก็ดีเกินหน้าเกินตาเขาก็เลยสร้างเอาแต่สังเกตไหมช่วงนี้หน้าตาฉันไม่ได้เครียดเรื่องอะไรนะเพราะฉันไม่เอาดราม่ามาเข้าหัวเลย รับแต่เรื่องดีๆเพราะว่าช่วงนี้ไม่รับดราม่ารับแต่ซับพอมันบอก แล้วเหตุผลอย่างเขาต้องไปรับดราม่าเขาคือบนรับซับ ถูกไหมดราม่าก็ดราม่าไปสิเราไม่รับเรารับแต่ซับ เรารับแต่ตังค์เราไม่รับดราม่า พอเราไม่รับดราม่าไม่เล่นด้วยไม่มีใคร ได้ถ้าเราไม่เล่นดราม่าด้วยใครคือไม่มีใครได้ซีนอะไรจบ ก็อยู่กับใครอยู่ใครอยู่มันมีความสามารถก็สร้างงานตัวเองอยากได้เรตติ้งก็สร้างของตัวเองไปเหตุใดเราจึงไปทำเรตติ้งให้คนอื่นอะไรอย่างเงี้ยฉันก็เลยไม่เอา เรามีเรตติ้งของเราอยู่แล้วนี่เรตติ้งอยู่ที่ตัวเราทำไมต้องไปทำเรตติ้งให้คนอื่นที่เขาไปหาเงินให้เขาเมีย ถูกป่ะเขาคิดดีทำดีเขาจะเลิศ เขาสาบานคำสาบานของเรามันศักดิ์สิทธิ์สาบานทุกวันนี้ก็ยังเป็นคำสาบานยังทำงานเรื่อยๆ ตอนนี้คำสาบานทำงานอยู่เรื่อยๆ ผมไม่รับผมไม่รับดราม่าผมผมรับแต่ทรัพย์และที่สำคัญนะที่สำคัญเลยนะครับ เราไม่ลงไปเล่นกับใครมึงนางใดสวดดากูมึงด่าไปเลย ด่าไปเลย เราไม่เห็นไม่ฟังไม่มีใครไปถ้าเราไม่พูดแบบถ้าเราไม่โมโหว่าเออมึงด่ากูทำไม เอฟ ซี เราก็ไม่เข้าไปดูเขา พอไม่ไปดูเขาปุ๊บเขาก็ไม่มีคนดูเขาก็ไม่ได้ตั้งฉันจะหาเรื่องฉันจะไปหาตังค์ให้เธออย่าง อืมคือบ่หาเจ้าของเงินน่ะถูกไหมคือบ่หาให้ ศิลปินโตเกียวมิวสิกไปหาให้ซุมมาด่าเฮาแหม่ด่าเฮาเราก็ได้เงินเฮา เฮ็ดข่าวเฮาไปตัวจิตตัวแดนเราก็ได้เงินจากเฮา ได้เรตติ้งด้วยนะ ใครก็ช่างที่เป็นข้อกรณีพิพาทกับผมน่ะคนนั้นอาจจะมีเรตติ้งแล้วเราเหตุใดเล่า เหตุใดเล่าเราถึง ถึงจะไปทำเรตติ้งให้เขา ถูกไหมล่ะใครที่มีข้อพิพาทกับผมอ่ะ ดังหมดแหละ <laughs> จริง คนนี้ทะเลาะกับบอสบิ๊กคนนี้มีปัญหากับเพื่อนฟินแลนด์ใครล่ะคนนี้มันใครล่ะนะเขาได้เรตติ้งเขาได้เงินแล้ว เขาเขาสตาร์กับเขาแบบนี้เขาบอเอาบอยังมาหล่อใส่งานเขาเขาบอก มันจะมีคนแบบนี้ล้อใช้งานเราอยู่ ถ้าพยายามอย่าทะเลาะกับเรานะไม่รู้จักกันอย่ามาทะเลาะกันไม่เอา ส่วนนี้ทุกวันนี้ทำงานก็เหนื่อยพอแห้งแล้ว สมมติเห็นงานกับเมื่อยพอแห้งหน่อยสมัคร หยุมหัวหยุมยังกันบ่ได้เด้อ ใช่ไหมล่ะ จริงๆผมก็ผมก็พูดแค่นั้นนะว่า ผมผมไม่ดูเลยนะใครส่งอะไรมาคนนี้เขาเมนว่าให้บิ๊กอย่างนี้ คนนี้เขานั่งไลฟ์สด บัก นั้นบักนี้ได้อะไร บ่เอาบ่รับแล้วแต่สีเฮ็ดเอา เพราะว่าสุดท้ายแล้ว คนที่ฉันเองคนที่ฉันหาเงินนำคือ เอฟ ซี ฉัน คนที่เขาสร้างฉันสุดท้ายแล้วเขาก็ไม่ได้มาซื้อของฉันคนที่เขาเกลียดเราสุดท้ายแล้วเขาไม่ได้ support เราอยู่แล้วเนาะเราน่ะมาใส่ใจกับ เอฟ ซี ที่ดูเราสามพันกว่าคนเนี่ย คนติดตามเราหลายๆล้านเนี่ยเราใส่ใจกับตัวนี้ดีกว่าในเมื่อคนที่เขาเกลียดเราไม่ชอบเรา anti เราใส่ร้ายป้ายสีเราเขาไม่ได้เป็นหนึ่งใน หนึ่งในเปอร์เซ็นต์ที่เขาทำให้เราดีขึ้นทำไมเราจะไปใส่ใจเพื่ออะไรคือว่าใส่ใจลูกค้าที่เขาหักเข้า ใช่ไหมล่ะคนที่เขาซื้อบัตรกลุ่มปิดเราคนที่เขาซื้อสินค้าเราคนที่เขาอุดหนุนเราคนที่เขากดไลค์เราคนที่เขาด่าเราเขาไม่ได้มาช่วยอะไรเราเลย เพราะฉะนั้นแล้ว ไม่มีความจำเป็นที่ต้องไปใส่ใจตรงนั้น นะครับ ขนาดผ่านดราม่าใหญ่มาแล้วดราม่าใหญ่ดราม่าบักใหญ่เลย กลับมาจากต่างประเทศ ก็เอาค่อยไม่ลงนะเออเพราะว่าอะไรสุดท้ายแล้ว เอฟ ซี เขามีหูมีตาแฟนคลับแฟนเพลงเขามีหูมีตา อะไร อืม เอฟ ซี เขามีหูมีตา เวลาคอมเวลาที่เวลาที่ ทุกครั้งที่มีอะไรจะเกิดขึ้นเนาะอ่านคอมเมนต์เลยจะอ่านคอมเมนต์อีหลีอ่านคอมเมนต์เลยแล้วคุณจะรู้ว่า เอฟ ซี เขารู้อยู่แล้ว ไม่ต้องไปนั่งอธิบายเยอะว่าเราเป็นคนดีว่าเราเป็นคนเลิศ เอฟ ซี เขาเห็น ว่าต้องติด ไม่ต้องติดหน้าผากว่าฉันเป็นคนดีเขาก็รู้ถูกไหม ไม่ต้องติดหน้าผากว่าเราเป็นคนเลิศเขาก็รู้ ต่อให้คุณติดหน้าผากว่าฉันเป็นคนซื่อสัตย์สุจริตแต่คุณเป็นคนขี้โกง ติดป้ายใส่หน้าผากก็ช่วยอะไรไม่ได้ เนาะ ถูกไหม มันเลยกลายเป็นว่าการที่เราการที่เราทำอะไรประสบความสำเร็จนะคือมันเกิดจากตัวเรานี่ มันเกิดจากตัวเรานี่ไม่ได้เกิดจากใครเพราะฉะนั้นแล้ว อยู่กับตัวเองเยอะๆขนาดดราม่าบักบึ้มบึ้มบึ้มคนด่าคนด่าเราทั้งประเทศว่าเราเป็นคนไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้หนุนหนุนหลังแล้วคราวนี้สุดท้ายแล้ว เอฟ ซี เขาก็รู้เหมือนเดิม ก็ไปเห็นเป็นอย่างนั้นหรอ ก็ไปไปเห็นไม่อย่างเกิดขึ้นเขาเขามีหูมีตามีสมองอยู่ไหม อีพวกอีพวกที่จอบใส่ลายเขาอะนะอัน เห็นไหมล่ะมันอยู่เบื้องหลังเนี่ยอันนี้ แต่แต่มึงเหลียวเขาเขา เอฟ ซี เขามีสมองอยู่ สีใส่ลายเขาแหม่สีอันนี้อันนั้นเขาแหม่ เอฟ ซี เขารู้อยู่ไม่ต้องพูด ถึงฉันไม่อธิบายเขาก็รู้ถูกไหม เหตุใดเล่าถึงจะไปตั้งบอกเขาว่า ฉันไม่ทำฉันไม่ทำ พอบอกเขาก็หูไหมเพราะเขาเบิ่งเขาสมืออยู่เฟซบุ๊กอ่ะปั๊ดบอกแอปอะไร อืม เขาเบิ่งเขาสมือเขาดูเราสมือจริงๆ อืม แต่ทุกๆดราม่าทำให้เราโตเติบโตขึ้นนะแล้วมองคนออกเยอะมาก ทุกๆดราม่าที่มันเกิดขึ้น ทำให้บอสบิ๊กหรือน้องบิ๊กคนนี้อายุยี่สิบสี่ปีคนนี้โตขึ้นมากๆโตขึ้นเพราะอะไร หนึ่งเห็นใจเห็นน้ำใจคนสองเห็นใจตัวเองสามเห็นใจคนรอบข้างเห็นใจคือไม่ใช่เห็นไม่ใช่เห็นอกเห็นใจเด้เห็น ว่าโอ้คนเรามันเป็นแบบนี้เนาะมนุษย์โลกมันมีอย่างนี้อย่างนี้ด้วยเนาะอะไรเงี้ยทุกครั้งที่มีดราม่าผมจะเก่งขึ้นตลอดเลย เจอดราม่าหนึ่งขั้น ประมวลตัวเองโอ้ มันมีอย่างนี้ด้วยนี่หว่ามันมีคนอย่างนี้ด้วยนะเนี่ย อืม สุดท้ายแล้วเขาจะคัด คัดสุดท้ายแล้วโลกจะเหวี่ยงคนไม่ดีออกจากตัวเราถ้าเราถ้าเราถ้าเราไม่ใช่อ่าถ้าเขาบริเวณคนกลุ่มเดียวกัน มันจะเหวี่ยงเองมันจะเหวี่ยงเอง แล้วยิ่งเราเป็นคนที่แบบว่าไม่เคยแบบ อิจฉาริษยาภัย ผู้ใดได้ดีเขาก็ดีใจนำ อันนี้จะบอกของเลยว่า จะไม่มีความอิจฉาริษยาใคร
หวานจับใจใครตามสั่งไหม
น้องๆในค่ายได้เงินในค่ำ เพื่อนๆวงการ มีแต่ข่อยยินดีเบิด ข่อยสิบ่เคยไปอิจฉาริษยาผู้ใดข่อยสิแบบอู้มันทำให้ตัวเรานี่สูง แต่มันต้องขึ้นจากจริงๆนะมันมันมันต้องเกิดจากข้างในเราจริงๆนะไม่ใช่ว่าเราทำเพื่อสร้างภาพเดียสร้างภาพว่าเราเป็นคนดีอย่างเงี้ยมันก็ได้อยู่แต่ว่าจริงๆแล้วมันของจริงไม่ใช่ของจริงถ้าเขาคิดจากใจเขาน่ะ มันจะออกมาธรรมชาติมันจะแสดงออกมาเป็นธรรมชาติมันสิเบาธรรมชาติมันสิ อืม มันจะออกธรรมชาติมันบนนี้อย่าง แต่คัดอยู่รอบดราม่ารอบเมื่อกี้หนึ่งอู คัดคนเยอะมากดราม่าทุกรอบคัดคนคัดคนคัดคนไม่ได้คัดเขาเรียกคัดออกคัดออกคัดออก อืม เพื่อนบนเพื่อนบอกว่าเอาออกผู้นี้บ่คือเอานี้ไปไกลมันเอาออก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 ผู้นี้บ่คือเอาออกเอาออกเอาออกอย่าไปไกลเด้ออย่าไปไกลเด้อ อืม ดีน้ำเขาเขาไปดีน้ำเฮานี่เอาออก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 เพื่อนเนี่ยเอาออกเบิดเลยเพื่อนสุกออกเบิดเลยเพื่อนจงไว้แต่คนดีๆ อืม เพราะสุดท้ายแล้วน่ะข่อยสิบูชาสิบูชาองค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณ จะจะไหว้ท่านท่านตลอดเลยว่า ผู้ใดบ่ดี เอาออกไปเด้อปูบ่เอาเด้ออย่ามาไว้ไกล ออกแกนออก ก็เหมือนดราม่าใหญ่ครั้งล่าสุด ยกมือไหว้องค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณปู่เอ้ยท่านในกับเบิงซอยลูกหลานเด้อหลอดลูกหลาน บ่ได้เป็นอย่างนั้นไผบ่เคยคิดลบคิดหลายต่อผู้ใด มันแพ้ไพ่ของไปอย่างสีนา ก็ผ่านไปด้วยดีทุกอย่างก็เลิศ ดีขึ้นกว่าเดิมด้วยปัง ยิ่งแบบมีข่าวแบบประโคมประโคมในเราในทางไม่ดีอะ ลูกค้าเรายิ่งเยอะ <laughs> เขาสงสารเราในเออทำไมเราต้องโดนกระทำตลอดเวลาอะไรเงี้ยเออแบบเขาก็สิสงสารเขาอะแต่ว่าส่วนตัวข่อยเราข่อยก็ใหญ่เขามามาสงสารข่อยเพราะว่า ข่อยน่ะก็สู้ครับอยู่ สู้มาเบิดสู้ยางครับพี่น้อง ก็เลย ทุกทุกทุกดราม่าคัดคนจริงๆให้ เอฟ ซี ดูดูพูดแล้ว เอฟ ซี จะรู้จะรู้เองแล้วว่าฉัน ผมนี่หมายถึงอย่าง ว่าว่าจะเป็นดราม่าดังคัดคนออกมาเลย แล้วทุกวันนี้โตขึ้นมากแต่ก่อนอาจจะเป็นแบบ แต่ก่อนอาจจะแบบตามอายุ ตามอายุคือ ยังอารมณ์ร้อนอารมณ์ โมโห ระงับอารมณ์ไม่อยู่ทุกวันนี้ จะนิ่งจะนิ่งแล้วจะไม่ค่อยโวยวายแล้วจะแบบมอง มองคิดคิดก่อนคิดคิดคิดแล้วก็มองมองมอง สังเกตมากขึ้นพอมีดราม่าแล้ว สิเป็นคนเบาหน่อยเก่าเบาหน่อยคือ พูดระมัดระวังแล้วก็ มองก่อนแล้วคิดคิดคิดทำให้เราโตขึ้นตลอดเวลา
อันนี้ไม่ต้อง
บางอย่าง
ถ้ากินร้านตั้งแต่แล้วนะ
บางอย่าง บางอย่างเอ่อ มันสอนอันนี้พูดถึงว่าผมไม่ได้พูดมากเนาะ ถ้าผมโตขึ้นจริงๆหมายความว่าเรารู้ว่าเออเราโตขึ้นเราพัฒนาตัวเองขึ้นคือ
ก็ได้เงินเดือนเราทั้งเดือนเลย
เราจะ
เอฟ
พูดน้อย
หรือว่า
พูดน้อยๆคิดเยอะๆ
เอาไม่ใช่วันนี้เราปิดร้านเร็วขึ้นแล้วเราก็ไปคืนเดียวแล้วพรุ่งนี้ก็กลับมาเปิดร้านต่อ
คิดก่อนพูด อะไรที่ไม่ควรพูดก็จะไม่พูดหรือควรพูดก็ไม่พูดดีกว่าอะไรสิมันจะเป็นแบบว่ามันจะบอกเราให้เราแบบเออว่ะ
วันนี้ปิดวันนี้ติดใจได้ไหมได้
อย่าไปอย่าไปทำนะสิมันจะอยู่ตรงเนี้ย ไม่รู้อันนี้ถ้าสังเกตสังเกตจะรู้ว่าความพัฒนาการพัฒนาของผมมันอันนี้มันแดงเพราะมันอันนี้ไม่ต้องตกใจนะมันผมแพ้
ก็เคฟอย่างนั้นแหละ
เดี๋ยวมันก็เศร้าไปเอง
รู้สึกว่าเคฟมันขายดีนะ
แต่แต่ก่อนไหนเห็นไหมสังเกตไหมผมมีอะไรผมจะปั้ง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 แต่หลังมาผมจะปล่อย
จริงๆมันมีเคฟแบบหลายอย่างมากเลยนะเคฟ
ปล่อยเลย
อะไรลงเคฟอะไร
เหมือน
เคฟโรย
เหมือนเขาเล่นมาเราไม่ตอบปล่อย
ฮะ
ปล่อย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 ออกไปออกไปไป ชิลมากเลยตอนนี้ชิล มีความสุข เหตุงานเลือด เอฟ ซี กับพึ่งพ่อใจ พูดเรื่องอื่นค่ะ เรื่องไหน ทำไมพูดเรื่องนี้ไม่ได้ เรื่องเจ้าของไหม เรื่องตัวเองเรื่องตัวเองอืม เรื่องตัวเองถ้าไม่ชอบออกไปจากไลฟ์สดนะครับ พูดเรื่องอื่นคือเรื่องไหน เรื่องอื่นคือเรื่องคนอื่นเหรออันนี้คือเรื่องของฉันฉันพูดได้พูด เอฟ ซี ที่เขาต้อง เอฟ ซี เขาติดตามผมว่าผมเป็นแบบนี้ เออ แต่ก่อนจะเป็นคนพูดไปทั่วพูดไม่มีไม่ค่อยมีน้ำมีเนื้อพูดไม่ค่อยมีสาระทุกวันนี้จะพูดแบบมีสติมากขึ้น คิดเยอะมากขึ้นวิเคราะห์มากขึ้นนะนะ อืมแต่ชัดเจนมากขึ้นตัดสินใจมากขึ้น จับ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  เดือนเดือนหน้าน่าจะได้ขึ้นลงขึ้นศาลเยอะอยู่ปีนี้นะได้ขึ้นศาลเยอะ <laughs> หลังจากเดือนนี้เป็นต้นไปเราจะได้ขึ้นศาลเยอะ เพราะว่าเรา ไม่เน้นคำพูดเราเน้นจัดการเลยสินะพี่น้อง นะครับก็ แค่นั้น เอฟ ซี เหมือน เอฟ ซี จะมามันก็จะมี เอฟ ซี ที่หวังดีกับ เอฟ ซี ที่ยุยงส่งเสริมให้เราแบบโมโหผมก็จะคัดผมก็จะปรับตัวเองมากขึ้นว่า เราจะไม่โมโหไปตามคอมเมนต์หรือข่าวที่เขาเขียนออกมา เราอย่าไปเป็น ไหลตามคนที่หวังดีประสงค์ร้ายแปลว่า มีคนมาว่าน้องบิ๊กอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้เขาจะศูนย์ศูนย์ศูนย์ มี เขาเขียนมามีคนว่าน้องบิ๊กอย่างนี้แล้วแต่ ปาหลด ตอนนี้ตอนนี้เป็นอย่างนี้นะ ตอนนี้เป็นแบบนี้สมัยก่อนจะมีคนสับสอ สับสอหนึ่งสองสามสี่นั่นนี่นู่น ไปดูซิเขาเขาพูดให้เธอไปดูซิเขาพูดให้เธอไปดูซิเขาคอมเมนต์ว่าให้เธอไปดูซิเขา ล้อเลียนเธอเขาแซะเธอแล้วแต่สูแล้วแต่มั่น ขอบคุณนะครับที่มาบอกแต่ผมไม่ฟัง <laughs> ไม่เอา
ขึ้นไปเอาแก้วสองฝาด้วย
ครับเปิดเอาน้ำมากินหน่อยที่น้ำ ขอน้ำเปล่าแล้วเปิดเอาเอาบ่เย็นเด้อมีมีน้ำไม่เย็นไหม
พอล้างขึ้นไป น้ำเปล่าใช่ไหมครับ
ไม่เย็นเอาไม่เอาไม่เย็น ผมก็เลย คัดคนมากขึ้น คัดคนคัดตัวเองเติบโต เออ ยิ่งพูดอย่างนี้ยิ่งให้ค่ายิ่งไม่ยิ่งพูดไม่เลิก จริงชอบเวอร์ชันนี้ถูกต้อง ลงคลิปผู้ใหญ่บ้านเนาะน้องตาลอย่างนี้ ปล่อยปัวกี่โมงอ่ะปล่อยปัวเลยดีกว่า ใครเคยกินกาแฟโกโก้ชาเขียว ของเพื่อนฟินแลนด์นัตตี้ขอหน่อยสินค้าเรามา ขออนุญาตนะครับ เติบโต รายการรถสีเหลืองมาวันไหนครับ อ่าเดี๋ยวช่วงนี้ยุ่งมากเลย ตั้งใช่ปะ ใครคุยระบบชุบชี